สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ กลับมาแล้วกับหาหอ อี พี ที่ สิบสี่ ค่ะทุกคนภูมิใจในตัวช่องตัวเองมากโอ้เป็นดาวคณะวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนน้องเขาน่ารักมากเฮ้ยที่นี่เขาน่ารักมากเลยเออเฮ้ยห้องน้ำกว้างมากเอาจริงๆห้องน้ำคือแบบโอ้โหระเบียงใหญ่มากค่าน้ำค่าไฟอะค่าน้ำ อี พี นี้นะคะถือว่าเป็น อี พี ที่ไปไกลที่สุดสำหรับหาหอของช่องเราเลยนะคะหาหอ อี พี นี้เนี่ยเรามากันที่มหาลัยลาดกระบังใช่ไหมถ้าชื่อเต็มของเขาคืออะไรอะเอาว่าตอนนี้นะคะเข้าอยู่แถวมอลาดกระบังนะคะตอนนี้เนี่ยเข้าอยู่ตรงคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะเป็นคาเฟ่หน้าหอเลยหอที่เราจะมาหากันวันนี้นะคะก็เป็นทั้งหอหญิงล้วนแล้วก็เป็นทั้งหอรวมด้วยนะคะ อี พี นี้มาไกลมากทุกคนคือเขาแบบรู้สึกภูมิใจในตัวช่องตัวเองมากคือได้ออกจากโซนรังสิตแล้วนะคะอันนี้เรามาไกลถึงโซนแบบว่าใกล้บางนาเลยหรือว่าเป็นโซนบางนานะชื่อเต็มนะคะของมหาลัยนะคะนั่นก็คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะโอ้ชื่อเขานี่คือชื่อเต็มอะเขาเพิ่งรู้นะเนี่ยก็หอที่เราจะมาขออนุญาตถ่ายวันนี้นะคะเป็นห้องของน้องคนหนึ่งที่เป็นดาวคณะวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนน้องเขาน่ารักมากวันนี้ก็น้องเขาให้เข้ามาถ่ายหาหอนะคะตอนนี้เข้าอยู่คาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่หน้าหอเลยนะคะซึ่งเขาจะบอกว่าโซนนี้เป็นโซนแบบนักศึกษามากๆเพราะว่าเขาก็จะมีนักศึกษามาอ่านหนังสือกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยน่ารักมากด้านในคือน่ารักมากคาเฟ่ก็น่ารักคนแถวนี้ก็คือน่ารักมากยิ่งผู้หญิงอะผู้หญิงที่ลาดกระบังคือแบบ แฮมเป็นยังไง เออคือน่ารักอะคือเขาจะแบบน่ารักสไตล์แบบนักศึกษาเป็นกระโปรงพีทแล้วก็ใส่ชุดนักศึกษาทำผมน่ารักสะพายกระเป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือต่างจากโซนรังสิตมากเลยนะคือเข้ามาที่นี่เขารู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่เขาน่ารักมากเลยเออเราควรไปดูหอได้แล้วเนาะสำหรับใครเนี่ยที่กำลัง มีแผนจะมาเรียนที่ลาดกระบังนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงเนาะไป คือน้องน่ารักมากแต่น้องไม่กล้าออกกล้องน้องเขินกล้องกับเรานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหอแล้วนะคะชื่อหอว่าบ้านจริยานะคะตอนนี้ก็คือเข้าอยู่ตรงลานจอดรถนะหอที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรลานจอดรถให้ที่จอดรถให้เดี๋ยวเราเข้าไปดูหอกันเลยค่ะทุกคนอ่ะอันนี้คือดาวคณะวิทย์นะคะ ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่ในห้องแล้วนะคะเป็นห้องหอบ้านจริยาใช่ไหมด้านล่างนะคะก็จะเป็นหอหญิงล้วนเป็นชั้นของผู้หญิงทั้งหมดส่วนด้านบนก็จะเป็นหอรวมนะคะก็จะเป็นแบบชั้นรวมมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะเดี๋ยวเขาจะพามาดูตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเจออะไรก่อนเลยนะคะประตูเนี่ยจะเป็นประตูแบบล็อกกลอนปกติเนาะไม่ได้เป็นคีย์การ์ดหน้าหออาจจะเป็นแบบคีย์การ์ดต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าหอมาที่เตียง กูหลบไม่ถูกมาดูตรงเตียงค่ะตรงเตียงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเป็นเตียงหกฟุตคือเราสามารถเลือกเตียงได้ถ้าจะอยู่สองคนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกเป็นสองเตียงได้ถ้าอยู่คนเดียวก็เลือกเป็นเตียงเดียวได้นะคะเข้าว่าห้องกว้างมากแล้วก็ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือโต๊ะทำงานนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะถัดมาจากโต๊ะทำงานนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำกว้างมากเอาจริงๆห้องน้ำคือแบบเป็นห้องนอนได้หนึ่งห้องแบบเล็กๆเลยนะไหนด้านในก็จะเป็นแบบเป็นกระจกแบบนี้เนาะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะเออห้องน้ำกว้างมากจริงๆทุกคนแต่ว่าไม่ได้แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งหรือว่าอะไรนะมาในส่วนของระเบียงโอ้โหระเบียงใหญ่มากเขามีราวตากผ้าให้ด้วยระเบียงใหญ่มากเอาดีคือใหญ่แบบใหญ่เท่าห้องน้ำอะใหญ่เหมือนห้องห้องนึงเลยอะเออเป็นครัวนอกได้เลยนะอ่ะแพมถ่ายเดี๋ยวเขาจะออกไปยืนให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนระเบียงใหญ่มากอันนี้คือราวตากผ้านะคะก็สามารถตากผ้าอะไรอย่างนี้ได้จริงๆถ้าข้าอยู่หอนี้เขาจะปลูกต้นไม้เขาจะทำสวน แล้วก็มีบ่อปลาเนาะตู้เสื้อผ้าก็เป็นสามล็อกเลยแต่ว่าเปิดไม่ได้นะคะมันเป็นของส่วนตัวเนาะ มาแล้วก็แต่เขาไม่มั่นใจว่าตู้เย็นอะ เขาทางหอให้มาหรือเปล่าหรือว่าน้องอะซื้อมาเองเดี๋ยวรอมาคุยกับน้องอีกทีนะคะบรรยากาศโดยรวมของห้องก็จะประมาณนี้เลยไปดูอินเสิร์ตภาพรวมของห้องนี้กันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือดาววิทยาศาสตร์ของเรา
ไม่ใช่
เรามาสัมภาษณ์น้องกันดีกว่าว่าหอที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาอย่างแรกเลยหอเนี่ยให้อะไรมาบ้างคะ
ก็ให้ตู้เสื้อผ้านะคะให้ตู้เย็นให้ทีวีแล้วก็ให้โต๊ะค่ะ
ให้ทีวีด้วยเหรอแล้วทีวีอยู่ไหนอะ
ใช่ แต่มันเพื่อนไม่เอาไง
อ๋อเออจริงๆเขาให้ทีวีมาด้วยนะคะแล้วก็เตียงด้วยใช่ไหมค่าน้ำค่าไฟอะแรงไหม
เออ แล้วก็จะ อ๋อ น่ะไม่ค่อยค่ะ
อ่าไม่ค่อยแพงแสดงว่าดีนะถือว่าแบบเป็นหอที่ดีเลยเพราะส่วนใหญ่ที่ไปรีวิวหอมาจะเจอแต่หอที่แบบค่าไฟแพงแล้วขอถามเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่บรรยากาศของหอเป็นยังไง เดินทางไปเรียนยังไงสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็สะดวกนะคะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นคาเฟ่ใช่ไหมแล้วก็เดินถัดไปนิดนึงก็จะเป็นบิลเลียนพวกแบบว่าของกินตอนเย็นอะไรเงี้ยถ้าจะไปมอก็โบกพี่วินข้างหน้าได้
ใช่ อ๋อก็คือมีวินใช่ไหมมีวิน่
ใช
ก็คือไปเดินทางสะดวกใครที่แบบว่ากำลังหาหอแถวแถวมหาลัยลาดกระบังหอนี้ก็คือเป็นหนึ่งตัวเลือกเพราะว่าเดินทางสะดวกแล้วก็อยู่ใกล้มอด้วยของกินครบครันมากเพราะว่าน้องบอกว่ามีตลาดอยู่ข้างหลังที่จอดรถให้ก็สะดวกแล้วหนึ่งสำหรับคนที่มีรถเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ความปลอดภัยล่ะความปลอดภัยเป็นไงโอเคปะ
ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันต้องติดคีย์การ์ดเข้ามา
อ่ ก่อนที่จะเข้ามาในห้องอ่ะก็จะเป็นประตูคีย์การ์ดก็ต้องใช้คีย์การ์ดเท่านั้นถึงจะเข้าห้องได้สำหรับข้าวนะที่มาดูหอในวันนี้หนึ่งเลยที่ข้าวชอบก็คือหอมีที่จอดรถและอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีรถก็คือสะดวกมากๆสองเลยก็คือมีคาเฟ่อยู่หน้าหอเลยนะคะ ซึ่งคาเฟ่แบบน่ารักมากเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นสายชอบไปติวหนังสือกับเพื่อนนั่งคาเฟงคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คือใกล้หอมากแค่เดินออกจากหอก็เจอคาเฟ่เลยนะคะ และอย่างที่สามก็คือใกล้แหล่งอาหารแหล่ง <laughs> เอ๊ะ
ใกล้ร้านใกล้ร้านข้าว
ใกล้ร้านอาหารใกล้ร้านข้าวใกล้แบบของกินเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมเดินทางสะดวกอีกต่างหากแล้วก็ราคาหออยู่ที่
ห้าพันบาทครับ
ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาอยู่คนเดียวก็ได้ หรือว่าจะอยู่กันสองคนหารกันก็ไม่หนักมากคนละ สองพัน กว่าบาทก็ได้สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอบคุณน้องดาวคณามากๆเลยวันนี้
ไม่ใช่
<laughs> ที่อุตส่าห์แบบว่าเออให้เรามาหาหอให้เรามารีวิวหอนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาหอแถวๆมหาลัยนี้อยู่นะ
ครับผม
ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ หอที่เข้ามาวันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้เข้าก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
Khawwi
ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เข้าก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่สิบห้าเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ